สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะฮะ ในวิดีโอนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของการเริ่มต้นเทรดเรือสำหรับมือใหม่ที่สนใจเกี่ยวกับ การเทรดเรือทางทะเล อย่างแรกเนี่ยผมจะขอแบ่งเรือเป็นขั้นก่อน ขั้นที่1เนี่ยจะเป็นเรือสำเภาบาทาลี่ ขั้นที่2ก็จะเป็นเรือสำเภาเอเฟเรีย แล้วก็เรือฟริเกต ขั้นต่อไปก็จะเป็นเรือการค้าที่ต่อจากเรือสำเภา ส่วนเรือฟริเกตนี่ไม่แน่ใจ แล้วก็ขั้นสุดท้ายจะเป็นเรือคาแลก โอเคนะ เดี๋ยวก่อนที่จะเริ่มเทรดเนี่ย เราให้แนะนำให้ไปทำ quest แนะนำก่อน จะเป็นตัวดวงตาแห่งโอคิลูอา พอเราทำไปเนี่ย เราจะได้ ประสบการณ์เดินเรือ ตัวไหนนะ เนี่ยตัวนี้ประสบการณ์เดินเรือ แล้วก็ได้ คำสาบานของลูกเรือก็คือ ขยายช่องกระเป๋าถาวรของลูกเรือสูงสุด1ช่อง เนี่ย แล้วก็เราจะได้เรือสำเภาบาทาลี่มาด้วย ซึ่ง สามารถอัปเกรดเป็นสามารถต่อเติมไม่ใช่อัปเกรดต่อเติมเป็นเรือสำเภาหรือไม่ก็เรือฟริเกตได้ หรืออีกวิธีหนึ่งที่เราจะหาเรือมาได้ ก็คือซื้อในตลาด จะมีให้ ซื้ออยู่2เรือ แป๊บนึงนะ มันจะมีเรือฟริเกตแล้วก็เรือสำเภาเอเฟเรีย ซึ่งเรือฟริเกตเนี่ยมันจะแพงกว่าเรือสำเภา หรืออีกวิธีหนึ่งเนี่ยเราก็เอาเหรียญตาชาคาทูไปแลก ตัวนี้ 30 เหรียญแลกเรือสำเภาเอเฟเรียมา โดยที่เหรียญตาชาคาทูเนี่ยเราจะได้จากการเช็คชื่อเดือนละ10เหรียญ ไม่ใช่45เหรียญ นี่1 15เหรียญ15เหรียญ แล้วก็พอเราได้ครบ30เหรียญเนี่ยเราก็ไปแลกที่ชาคาทู ซึ่งเงื่อนไขการแลกเนี่ยก็คือต้องมีเลเวล56ขึ้นไป นั่นแปลว่าเราต้องเล่นมาสักระยะหนึ่งละ เริ่มแบบว่าไล่ทำ quest มาเรื่อยๆเนี่ย quest หลักเนี่ย โอเคพอเราได้เรือมาแล้วเนี่ย สิ่งที่เราต้องทำต่อไปก็คือ ให้เรากด ESC แล้วก็เปิดตรงแลกเปลี่ยนขึ้นมา อันนี้เป็นเมนูเก่านะ ตรงเนี้ยมันคือเรียกว่ารอบเทรด ยิ่งถ้าเกิดรอบเทรดเราสูงเนี่ย ของในกระดานเนี้ยมันจะมีให้เรามาเลือกเทรดมากขึ้นเรื่อยๆ โอเค เดี๋ยวผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับของในกระดานก่อนนะ เนี่ยอย่างที่มันมีวงเล็บเขียนตรงเนี้ย อันนี้คือของการค้า เป็นของที่เราจะเอาไปแลก ซึ่งถ้าเราจะได้ของไอ้ตัวนี้มาเนี่ย เราต้อง เอาวัตถุดิบไปแลกมาก่อน ก็คือไอ้พวกเนี้ย ซึ่งเราสามารถหาได้ในตลาดซื้อขายอยู่แล้ว เราก็ซื้อมาแล้วเราก็ไปแลก การแลกเนี่ยมันจะมี 1 ต่อ 1 1 ต่อ 2 แล้วก็ 1 ต่อ 3 ก็คือเราเอาของระดับ 1 ไปแลกเป็นของระดับ 2 แต่ว่าเราจะได้ 2 ชิ้นไง เรา 1 ไปแลก 2 อย่างเงี้ย อย่างเช่นตัวนี้ ดูตัวนี้ฮะ 1 แลก 2 ซึ่งแต่ละการแลกเนี่ยก็จะต้องใช้พลังการต่อรองในการแลก ซึ่งมันก็จะมีเขียนบอกไว้อยู่แล้วนี่ฮะ ของจะมีทั้งหมด 5 ระดับ ระดับที่ 5 เนี่ยเรา จะขายได้ราคา 5 ล้าน 5M หรือเราเอาไปแลกเป็น เหรียญตาอีกาดำ ก็ได้ โอเค แล้วก็ไอพลังการต่อรองเนี่ย มันจะ refresh ก็ต่อเมื่อเรา รีตรงหน้านี้รีหน้านี้ทั้งหมดเลยนะ โอเค เดี๋ยวผมจะมาพูดตรงนี้ก่อนดีกว่า จะเห็นว่ามันจะมีอยู่ทั้งหมด 5 อัน อันเนี้ย 2 อันเนี้ยคืออันเดียวกันนะ มันคือ refresh การแลกเปลี่ยนสิ่งของการค้า อันเนี้ยใช้คะแนน 20 พอเรารีปุ๊บเนี่ย เราจะเสียตรงนี้ 20 แล้วเราตรงเนี้ยจะ cooldown 4 ชั่วโมง เราถึงจะใช้นี้ได้อีกครั้งหนึ่ง แต่ถ้าเกิดเราไม่อยากรอ 4 ชั่วโมงเนี่ย เราก็กดตรงเนี้ย refresh แลกเปลี่ยนสิ่งของการค้าทันทีเนี่ย จะใช้ 50 คะแนน ตรงเนี้ยมันก็จะ เปลี่ยนหน้าใหม่ทั้งหมดเลย สมมติว่าเราเทรดหมดแล้วใช่ไหมเนี่ย ไอเนี้ยมันเป็นขึ้นเป็นสีเทาหมดแล้วเนี่ย เราก็กดรีใหม่ พลังการต่อรองมันจะกลับมาเป็น 1 ล้านเหมือนเดิม ตรงนี้มันก็จะเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลย ของมันก็จะไม่ได้เป็นแบบนี้แล้ว ก็คือให้เราเอาของใหม่มาแลกเลย ส่วนอันเนี้ย refresh การแลกเปลี่ยนวัตถุดิบ ในการอัพเรือจากขั้น ที่ 2 เป็นขั้นที่ 3 เนี่ย เราต้องใช้ วัตถุดิบเฉพาะ ซึ่งเราหาในตลาดซื้อขายไม่ได้ อย่างเช่นแท่งเหล็กหินเกลือ ได้จากการ แลกสิ่งของการค้าระดับ 2 เอาสิ่งของการค้าระดับ 2 ไปแลกที่เกาะตามที่มันบอก เนี่ยเวลาเราแลกเราก็กดตรงนี้เนี่ยลูกศรนี่มันก็จะนำทางเราไป นี่ฮะ หรือเอา ของระดับ 1 ไปแลกเป็น หินดำที่ดูดกลืนพลังนางไม้ ซึ่งต้องใช้อัปเกรดเป็นเรือขั้นต่อไปด้วยไอ้เรือขึ้นเรือขั้นที่ 3 อ่ะ ถ้าเกิดเรากดตัวนี้ใช่ไหม มันจะเสียคะแนน 40 แล้วตรงเนี้ยหน้าเนี้ยทั้งหมดเลยอ่ะ มันจะกลายเป็นของที่เอาไว้ใช้อัพเรืออย่างเดียว มันจะไม่มีของการค้าแบบนี้แล้ว ก็คือมันจะเป็นพวกแบบว่าประมาณแร่ไอ้แท่งเหล็กหินเกลือแล้วก็หินดำพวกเนี้ย เป็นทั้งหมดเลยแต่ว่าใช้อัพเรืออย่างเดียว ต่อมาอันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับอันนี้ฮะ ก็คือแลกเหมือนกันแต่ว่าอันเนี้ยมันต้องรอ4ชั่วโมงถึงจะใช้คะแนน40แต่อันเนี้ยใช้คะแนน40เอ้ยใช้คะแนน70แล้วเรา refresh ได้เลยเลยไม่ต้องรอ cooldown ส่วนลดเวลารอ refresh เนี่ย เราสามารถใช้พลังการต่อรองเนี่ย 10,000 พลัง ลดได้1นาที ก็คือ cooldown ตรงเนี้ย4ชั่วโมงอ่ะเราสามารถใช้ 10,000 พลังต่อรองอ่ะลดได้1นาที โอเคฮะ แล้วก็ เดี๋ยวผมจะมาบอกก่อนเลยว่าเวลาเราเทรดเนี่ยเราทำยังไง เรือระดับที่2เนี่ยจะมีน้ำหนักอยู่ที่ 5,000 ลิตร ของการค้าเนี่ยระดับที่1น้ำหนักจะ800ระดับที่2 800ระดับที่3 900ระดับที่4 1,000ระดับที่5 1,000 อยู่ไหนนะระดับที่5นี่ ของระดับที่4ของระดับที่3 4 5อย่าให้อยู่ในเรือเกิน5ชิ้น เพราะว่ามันจะน้ำหนักเกิน ส่วนของระดับที่1เนี้ยเราก็แลกมาเก็บไว้เลยก็ได้เผื่อเราเอาไปทำอย่างอื่นด้วย โอเคเดี๋ยวผมจะแบบว่าสอนแบบว่าง่ายๆเลยนะ ขั้นแรกให้คุณไปหาวัตถุดิบตามที่มันบอกมา แล้วคุณก็กดตรงนี้ มันจะพาคุณไปที่เกาะ ที่มันบอก กด แลกเปลี่ยนของมาแล้วก็ เอาของกลับมาเก็บ แล้วก็ ออกไปแลกต่อเอาของระดับ1ไปแลกเป็นระดับ2ต่อ แล้วก็แลกไปเรื่อยๆจนถึงระดับ5ให้เรากลับมาที่ท่าเรือแล้วเราก็กดบรรทุกสินค้า แล้วเราก็ขายเลย 20M อ่ะถ้าเกิดเรามีอยู่ในเรือ4ชิ้นอ่ะถ้ามี5ชิ้นก็ 25M อันนี้คือเงินก้อนแรกของเรา หรือใครจะทำแบบว่าแลกอันนี้ไปด้วยก็ได้แลก ของทำอัปเกรดเรือเป็นขั้นที่3แลกไปด้วยแล้วก็เทรดแบบว่าเทรดปกติไปด้วยก็จะไม่ทำให้เราแบบว่า ขาดทุนมากนักก็คือเรามีเงินแบบว่า เอามาหมุนอยู่ โอเคฮะก็จบไปแล้วสำหรับการแนะนำในวันนี้นะฮะ หวังว่าจะทำให้มือใหม่เนี่ยเข้าใจได้นะฮะแล้วก็เทรดเรือเป็น สำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ